สำหรับผมวันนี้ก็จะมาลุยแรงแดงกันนะครับ ดูจากเสื้อนี่ก็น่าจะรู้นะว่าผมแรงแดงนะ นี่เสื้อแรงแดงนะครับ เสื้อแรงแดง 4v4 นะก็น่าจะช่วยอะไรได้เยอะอยู่ ไม่ขึ้นไปแล้วกันเนาะขึ้นไปหมดเลยแหละ ยิงไม่โดน ปืนใกล้อันเนี้ย คุยยิงไม่โดนเลย ลงเรือ โดน โดดลงให้ตรงยางไม่โดน แต่ว่ายิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ยิงเจ็บเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็เนี่ย ก็คือแบบว่าผม เล่นปืนอย่างนี้ไม่เก่งโอ้ ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย หาไม่มีที่กำบังด้วย ลงลงจงจงโอ้ ไม่ถนัดปืนแบบปืนพกอ่ะ แล้วเพื่อนไม่ซื้อปืนเลยนะ เพื่อนบอกว่าเอ้ยซื้อทำไมแม่ปืน อ่ะไปครับแปลงร่างเป็นลิงครับ นั่นไงว่าแล้วเขาต้องมารุมนานไง อ้าว ตอนนี้น่าจะชนะได้นะครับเพราะว่าเป็นปืนแบบว่าปืนกลแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปโคบแล้วกันเนาะ ตัวโคบเนี่ยโคบที่สูงเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสตายได้นะครับก็เดี๋ยวโคบตรงนี้แล้วกัน ก็โคบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมจะต้องออกจากฐานให้ได้ก่อน ผมต้องอ้อมอ่ะ ผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะตอนเนี้ย เขาแตกเขาแตกเขาแตก แตกครับแตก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 หนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง come on ถ้ามีโอกาสก็พันยาไปกัน ถ้าเชี่ยไม่ทันไม่มีไอวอลด้วย ถ้ามีไอวอลน่าจะรอดอยู่ครับ ไม่ไหวนะไม่มีไอวอล อย่ามาไอวอลที่นี่จะไม่ โอ้ยไม่น่าเลยเดี๋ยวซื้อปืนนี้ เหลือตังค์อีก900ซื้อไอ้วอลอยู่ สองลูก ครับ ระเบิดซื้อระเบิดมือด้วยก็ได้ มา มึงเดินโถงเกินไป เพื่อนเพื่อนดูแล้ว ต้องออกนะครับเพราะว่าตรงนี้น่าจะไม่ปลอดภัยละ เราจะมาเต็มระบบอยู่ วัยรุ่นมัสกัน ล้มหนึ่งโอ้ยผมนี่แหละล้ม ไม่ไหว โอ้โห เพื่อนโคบอยู่ข้างบนเหรอ เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง ให้เขาเผยตัวออกมาครับ โอ้ ยังไงเบอร์สอง เฮ้ยสวยครับสวย สวยสวย ระวัง เดี๋ยวเปิดไมค์ซะด้วย อ้าย แต่เกือบนะเกือบนะเกือบนะ เกือบนะเมื่อกี้เกือบแล้ว อีกนิดเดียวนี่ตายเลย เมื่อกี้ มันมีอะไรบ้างลูกหนึ่งเหรอวะ ดูครับซุ่มอยู่ ไม่ไหวนะ ถ้าจะสู้กับเขาอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนอยู่ด้วยกันมัน อ๋อเพื่อนไปชุบครับเพื่อนไปชุบ เราก็ต้องพร้อมอยู่เสมอนะ ไม่งั้นนี่ศัตรูเข้าเนี่ยไม่รู้เรื่องโดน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 
Kill.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกแพ้ตาเดียวเอง ฮีโรอิ0ดาว ไอ้ไม่เป็นไรหรอก เล่นแรงใหญ่แล้วกัน ไหวอยู่ เอาบ้านสีหลังนี้ก่อนแล้วกัน ไปบ้านมันนึงกัน พอดูท่าแล้วของก็เยอะพอสมควรนะครับ เฮ้ยเรามากด skill ลิงอะไรตอนนี้เนี่ย โดนไปชัดชัด เคลียร์ก่อน ก็ไม่มีไม่กี่กล่อง ยังจะต้องมาหาเรื่องกับเขาอีก มีสองตัวมีสองตัว มือที่สามก็มีสตัน กูได้อยู่แล้ว โอ้ย ไหนใช้ลูกซอง เดี๋ยวจะหาพื้นที่แคมป์แล้วกันครับ พอดูท่าแล้วน่าจะไปบวกกับคนอื่นยากอยู่ โอ้ยเขาส่งมานินมังกรไปแล้วป่ะ ก็อย่างว่าเลยครับที่นี่บราซิล มันเถื่อนมันธรรมดาอยู่แล้ว ก็ต้องกลัวกล้าๆไปก่อนครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ที่นี่บราซิลนะครับแน่นอนอยู่แล้วอย่างที่ผมพูดไป นะครับก็ยังจะไปบวกกับใครยาก คนอื่นเขาจะมีอาจจะมีเกาะ3ก็ได้นะ ที่จะไปรู้เรื่องนะครับ คือเขานัดเดียวนี่เรารู้เรื่องเลยนะ นัดเดียวรู้เรื่องครับนัดเดียวรู้เรื่อง ได้กระเป๋า3นะครับได้กระเป๋า3แล้ว ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับที่จะ โอ้โห ต้องเก็บกระสุนยามาเยอะครับเพราะว่า แค่90เราใช้ประมาณ30นัดใช่ไหมกระสุนที่มีให้เรารีโหลดอะ ประมาณ เท่าไหร่อะ30เนี่ยมันไม่พอแน่นอน ตอนนี้ไม่มีนะ จะเปลี่ยนเป็น MP5 ครับ ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะ อัดใส่เขาไปก่อนครับ ออกมาไหม ถ้าไม่ออกอาจจะต้องไปหา แต่จากการไปหาเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับต้อง ให้แน่ใจนะครับ หัวแตก แตกตายไปหัวแตกก็ตายไป เขาไม่รู้ว่าเขาวางระเบิดไว้อะไรหรือเปล่า แต่เราก็ต้องเซฟจุดนี้เหมือนกันครับ เก็บ AR มาครับเก็บกระสุน AR มา แถวนี้มีเวกเตอร์คู่นะครับ ซึ่งมันเป็นมหากาพย์อยู่แล้ว เวกเตอร์เนี่ย แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับเวกเตอร์ ถ้าใช้ปืนชาร์จกับ บวกกับปืนลูกซองนี่นะก็น่าจะไหวอยู่แหละ ดูโดน มันจากไหนวะ พนักงานโดนหลังคาโดนหลังคา อย่าโดน เขาส่งจรวดมาทำผม บวกมา18นะวะ อย่างน้อยต้องแคมป์ให้มันได้บวกนะครับถ้ามันไม่บวกเนี่ยก็โอ้ โห คน48คน ออกแล้วกันนะครับเราจะไม่อยู่นะครับพอเรามาทำคลิปนะ เราไม่ได้มาเล่นธรรมดานะครับ ก็อย่างว่านะครับผมไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ไว้นะครับมันก็อาจจะ ยากนิดหน่อยนะครับ เฮ้ย ฟาร์มรัสเซีย ซิปเวย์ไปซิปเวย์ดีกว่าครับ เขาลงใกล้ๆซิปเวย์แล้วเขาน่า ผมน่าจะต้องแคมป์นะครับ เราจะน่าจะยังไม่ต้องบวกกันนะครับ อย่างมากนี่ต้องหลีกเรา อาจจะต้องหลีกเลี่ยงกับเขานะครับ โดดใส่เลย มีกระสุน SMG ตรงนี้ โดนโอ้โดน ไตวอปิดไว้ก่อนเลย โอ้ไม่ไหวครับ โดนอย่างนี้ไม่ไหวเลย เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บครับเจ็บ มันยังมีลูกซอง คนนี้เขามีลูกซองอยู่ในตัวนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบเล่นลูกซองนะครับ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ ผมก็จะไม่เอาแล้วกัน แต่ว่าบางคนก็จะคิดว่า เฮ้ยลูกซองของดีไม่เอาวะแต่ผมไม่ชอบลูกซองนะครับ ได้ มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ นะ เจ็บ เกาหัวเลย ตรงเดิมเลยครับ อาจจะลองล่อนไปตรงอื่นนิดนึง เมื่อกี้โดนเขายิงเจ็บนะครับ แล้ว ถ้ายิงสวนคืนก็น่าจะตายในทันที ถ้าอยู่ไกลกว่านี้เมื่อกี้เขาอาจจะตายก็ได้ เก็บศพก่อน เก็บของศพดีกว่าครับ เฮ้ยปืนอันนี้ แต่ว่าปืนอันนี้จะไม่แรงเท่า AK ครับ แต่ผมชอบเนี่ยนิ่งดี โอ้ยไม่ไหวกระสุน แค่เห็นกระสุนก็โอ้น้ำตาลิน แคมป์ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อนี้ผมก็ปวดทิ้งช่องนะครับ ผมก็ จะทำการ ทิ้งช่องไปด้วย เล่นไปด้วยไม่หรอกนะครับ ผมก็นะ ผมก็เจอเขาอีกแล้วเนี่ยแต่ก็ด้วยฝีมือที่ตอกต่อยของผมนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ผมจบหน่วยที่27มา ตานี้ต้องแชมป์แล้วนะ ถ้าไม่แชมป์เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ เล่นท่าหน่อยแล้วกัน เล่นท่าหน่อยแล้วกัน โชว์ว่าตัวเองแดงแดง <laughs> ท่า สมัครมา ท่านี่คือแบบว่าบอกว่าอีกนะครับ ตัวเนี่ยก็ ปืนเนี่ยก็ดูดีอยู่นะครับ แต่ท่าเนี่ยผมบอกไม่เลยนะครับ ท่าเนี่ยมีไม่กี่ท่านะครับ แต่มันก็ไม่เกี่ยวนะครับ มันก็เกี่ยวที่ นะ ลงที่ชายหาดลงที่จุดรวมพลแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นที่ฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะ นี่จะเป็นที่ฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โอ้โห แล้วท่านอาจารย์มาตัดหน้าผมได้ไงครับเนี่ย เผื่อเขาหิวคิวครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งมา ว่าไม่หิวคิวอะไรหรอกนะ จุดรวมพลเนี่ยจะมีของเยอะเหมือนกันนะ ผมก็จะไปดูครับว่าเขาอยู่ไหน แต่ผมหลีกเลี่ยงกัน ตอกต่อยดีกว่า การแบบการยิงกันดีกว่า ผมไม่อยากยิงกับใครครับ ให้คนอื่นเขายิงกันไป ส่วนผมก็จะนั่งอยู่ วันนี้ไม่มีคนนะเราก็จะอ้อมนะครับ เราจะไปเก็บของเนาะ ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไป อันนี้ยังแค่แดงนะครับ ก็สี่สี่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ สี่สี่ถ้ามันอยู่ ถ้ามันเล่นแล้วมันอยู่อย่างนั้นก็ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละครับ เอาเคียวมาดีกว่า โอ้เคียวนี่มันตีแรงเหมือนเป็นบอลนะครับ อุ้ยตกใจ มันตาฝาดโถย ดูก่อนดูของก่อน ของก็ดีอยู่นะครับ เกาะ2ไป แต่ว่าถ้าดีเลยก็เกาะ3นะครับ หนูทำไม่ให้ โดนยิงหัวนะ พอแดงขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการยิงหัวกันได้ครับ สไนเหรอ ไม่อะ ไม่ต้องการสไน เดี๋ยวเราจะไปหาเอาหมวกนะครับ ใช้ได้หมดละ กระเป๋า2 เกาะ1 ตอนนี้ก็จะมีปืนอันนี้นะครับ เฮ้ย เจออาจารย์เนาะ เขาวิ่งไปแล้วครับ ผมจะหลีกเลี่ยงกัน การสู้รบนะครับ แต่อย่างน้อยก็ขอให้ได้คิวเหมือนกันแหละ ผมจะขึ้นไปโคฟนะครับ เพื่อดูว่าเขาเล่นกันอยู่ตรงไหนแล้ว ทำไม นี่นะเวลาผมบวกกับคนมันไม่เป็นอย่างนี้แหละ ไม่บวกอะไรนะ ก็ครับ อันนี้ก็ตามสภาพนะ ก็ครับ เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสิครับ ผมจะไปลองเล่นแบบเปิดเสียงดูนะ